วันนี้ผมจะพามาคุยกับวิศวกรเสียงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนไทยที่อยู่เบื้องหลังลำโพงระดับโลกหลายรุ่น วันนี้ผมได้นั่งอยู่กับอาโด่งแห่ง DMM สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นบุคคลที่เรียกว่าเป็นหนึ่งในคนที่ผมอยากสัมภาษณ์ที่สุด เพราะว่าเป็นคนไทยที่ผมรู้จักว่าในวงการเครื่องเสียง Pro Audio เนี่ยหรือเครื่องเสียง PA เนี่ยได้ไปทำงานกับเรียกว่าสำหรับผมคือระดับโลก
ต้องเท้าความนิดนึงนะ เพราะช่วงนั้นผมทำงานอยู่ที่บริษัท พี โอ พี โอ ได้มีโอกาสได้ทำงานกับบริษัทใหญ่ๆทั่วโลก โดยเราทำ โอ อี เอ็ม ให้เขา Mackie EAW M plex นี่สายอเมริกา ทางยุโรปก็มี AEB Master Audio Turbosound
ที่อาโด่งดูแลส่วนใหญ่ก็คือเป็นการออกแบบส่วนไหนครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นเลย อาชีพหลักของผมเขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียก Transducer Engineer
ครับ
ก็คือคนออกแบบดอกลำโพง ซึ่งเขาจะมีคอนเซปต์มาให้เราส่วนหนึ่งนะ แล้วเราก็ออกแบบร่วมกันบางส่วน แล้วเขาก็บอกว่าอยากได้ลำโพงซึ่งมีสเปคอย่างนี้ที่จะไปใส่ในตู้ เราก็ต้องทำตามที่เขาต้องการ โอ อี เอ็ม เนี่ยเขาจะมีอะไรจุกจิกจุกจิกนิดนึง
คือคอนเซปต์วิธีการทำงานของ โอ อี เอ็ม ก็คือเจ้าของแบรนด์เขาก็จะมีคอนเซปต์มีแนวคิดมาระดับหนึ่ง แล้วก็มาคุยกับที่
ใช่
P Audio ซึ่งอาโด่งดูแลเรื่อง Transducer
ใช่
อยู่ก็คือ Transducer ก็คือตัวดอกเฉพาะดอกเลย
อ่าเฉพาะดอกเฉพาะดอกเขามีไอเดียอยู่ แล้วก็เราเอาไอเดียเนี่ยมาผลิตจริง เวลาเราคุยกับ engineer ฝรั่งเนี่ยค่อนข้างง่าย เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ เขาจะบอกว่าเป็นพารามิเตอร์ พารามิเตอร์ก็คือปกติมนุษย์เราเนี่ยมันจะมี fingerprint อย่างเงี้ยใช่ไหมคือลำโพงเนี่ยมันจะมีบุคลิกของมัน ก็คือเหมือน ดี เอ็น เอ ของลำโพงอะแหละเขาเรียกว่าพารามิเตอร์ แล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็ออกแบบลำโพงตามพารามิเตอร์ที่เขาต้องการ
ครับ
แล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็ส่งพารามิเตอร์ไอ้ตัวเลขกลุ่มนี้ไปให้เขา เขาก็จะเช็คดูว่าอ่ะโอเคพอได้ เพราะว่าไอ้ที่เราเขาบอกมาเนี่ยเวลาเราผลิตจริงๆเราออกแบบจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ว่าเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันจะมีไอ้
ครับ
tolerance ก็คือบวกลบบวกลบได้ระดับหนึ่ง
พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับออกแบบตัวดอกให้เข้ากับตู้ของเขา
ใช่ถูกต้อง
อันนี้ต้องเท้าความไปอีกนิดนึงตอนที่ผมไปที่อเมริกาครั้งแรกกับอาโด่งนะครับ พอไปที่แนมเนี่ยที่ผมตกใจก็คือผมไปแล้วผมก็ไปเจอ Jeff Rocha
Head Engineer ของ เอ ดับเบิลยูอ่า
สมัยนั้นเรียกว่าเป็นผู้บริหารเลยแหละ ออกสื่อออกอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นตำนานเลย
เป็นอ่า
แต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นคือเขาเข้ามาทักอาโด่ง Jeff Rocha ซึ่งเป็น engineer ระดับตำนานของโลกอะสมัยนั้น EAW อะเป็นหนึ่งอยู่ช่วงหนึ่งเลย Jeff Rocha คือผู้ออกแบบ
โอ้
Jeff Rocha หันมาเจออาโด่งแล้วก็เรียกว่าดอมเข้ามาจับมือแล้วก็บอกดีใจมากไม่ได้เจอกันนานแล้วแบบ
ก็เพื่อนเก่าช่วงนั้นเนี่ย Mackie เข้าไป take over EAW ทางอะคูสติกทั้งหมดรับผิดชอบโดย EAW นะช่วง SRM สี่ห้าศูนย์ ลำโพง Neo ช่วงนั้น
SRM สี่ห้าศูนย์นี่ก็เป็นรุ่นดังนะ ขายได้เยอะมากในเมืองไทย
อ่าผมออกแบบดอกให้เขา
ก็คือทำงานร่วมกับ Jeff Rocha
เจ็บเลย
นอกจากเจฟเป็นตำนานแล้วเดี๋ยว SRM สี่ห้าศูนย์ สำหรับผมก็ถือว่าตำนานนะสมัยก่อนเราได้เจอลำโพง
อ่าอ่าใช่
active ที่เป็นแบบมันใช้ได้จริงอ่ะมันดังเป็นรุ่นแรกๆเลยนะ
ใช่คือช่วงนั้น SRM สี่ห้าศูนย์ ดังมาก
ครับ
และอีกตัวหนึ่งที่ดังๆก็คือ Turbosound รุ่นถูกของ Turbosound สิบสอง นิ้วเขาเป็นมืออาชีพจริงๆ เขาไม่ได้เก่งคนเดียวในทีม ข้อหนึ่งก็คือความเป็นมืออาชีพทำงานคือทำงานซีเรียสเขาจะตรงไปตรงมาได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้แล้วมีปัญหาก็ต้องแก้ปัญหากันราคาจะคุยกันแต่แรกมีแบบมีแผนความรู้เป๊ะเขาใช้วิทยาศาสตร์อาจเป็นนักวิทยาศาสตร์ถูกไหม
ครับ
จริงๆลำโพงเนี่ยอะไรทั้งหลายแหละมันเป็นวิทยาศาสตร์นะเสียงกว้างเสียงลึกเสียงอะไรพวกนั้นนะแต่ฝรั่งเขาจะไม่พูดเรื่องนี้กันเขาจะพูดเป็นวิทยาศาสตร์เขาจะดู pattern เป็นยังไงค่าตรงนั้นเป็นยังไงเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราไปพูดถ้าผมบอกแหมลำโพงตัวนี้เสียงกว้างดีจังผมชอบเสียงกลางหวานอะไรพวกนี้จะให้ทำลำโพงเนี่ยจะทำยังไงเอาน้ำตาลเติมไง
ครับ
<laughs> มันมันก็ไม่ใช่แล้วก็เขารู้จริงเขารู้จริงอย่างเจฟเนี่ยเขาจบ engineer ทางนี้มาโดยตรงลูกน้องอีกคนที่ผมทำงานด้วยทอมเวสเทิร์นเขาจบทางด้านไอโซน่าของเรือดำน้ำไงน่าจะเป็นพวกคลื่นเรื่องคลื่นอะไรพวกนี้ ผมถือว่าโชคดีนิดหนึ่งนะที่เกิดมาในยุครอยต่อระหว่างอนาล็อกกับดิจิตอลสมัยผมเรียนมหาลัยเนี่ยผมก็เรียนเขียนโปรแกรม Fortran สี่ตอน
ได้เรียนคอมพิวเตอร์ตั้งแต่สมัยนั้นเลย
ไม่ใช่เป็นคอมพิวเตอร์ก็จริงแต่เป็น mainframe ตอนนั้นมีอยู่เครื่องเดียวผมไม่แน่ใจมีที่อื่นผมไปเรียนที่ศูนย์คอมพิวเตอร์จุฬาแต่ผมไม่ได้เรียนจุฬาผมเรียนอีกที่นึงแล้วพอเสร็จปุ๊บผมไปเรียนเขียนโปรแกรมไอ้เจาะบัตรเคยได้ยินไหมไอ้ punch card เป็น mechanic
มัน disk มันเดี๋ยวนี้มัน disk มันแฟลชไดรฟ์คือสมัยก่อนคือต้องมันต้องเจาะ
ไม่ไม่ไม่ก่อนก่อน อ่าใช่
<laughs> มันก่อนขนาดที่แบบเก็บข้อมูลโดยการเจาะลงไปในกระดาษ
ตอนก่อนเจาะแล้วเจาะ ใช่เพราะเวลาอ่านอ่าถ้าสมัยก่อนเคยกินขนมขนมอะไรสักอย่างจะเห็นกระดาษเจาะรูนั่นแหละ
อ่า ครับ
อันนั้นคือเป็น punch card คือสมัยก่อนคอมพิวเตอร์มันเป็น mechanic
คือต้องบอกว่า Windows อะไรเนี่ยมันมา
เอ้ยยังไม่มายังไม่มา
โลกสามสิบกว่าคือเป็นเดสก์ท็อปแต่คอมพิวเตอร์ที่มันเกิดขึ้นมาแรกๆเนี่ย
คอมพิวเตอร์ตอนนั้นก็พี
ก็คือ mainframe
ซี ยังไม่มาบิลเกตยังไม่เกิด
ผมนั่งอยู่กับใครเนี่ย
<laughs> ตอนนั้นผมมีฝรั่งอยู่คนหนึ่งมิสเตอร์สตีฟมอรีนะซึ่งเป็นอาจารย์ผมปัจจุบันเนี่ยแหละทำให้ผมเข้าใจในวิธีการดีไซน์สมัยใหม่มิสเตอร์สตีฟมอรีเนี่ยเขาเป็นคนฝรั่งแล้วทำงานที่บริษัท BOSE เป็น engineer แล้วเขาก็อยากมาอยู่เอเชีย ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยผมจะพบอีกตัวหนึ่งเลยก็คือเขาเรียกว่า finite element มันจะเป็นการ simulate อะไรอะไรก็ได้ในโลกนี้
ในการออกแบบอะไรต่างๆ นักออกแบบยนต์ยานอวกาศโทรศัพท์เป็น
ใช่ ใช่ใช่ใช่รถยนต์
Material Science ใช่ไหมครับ
ใช่ material material science อ่า material
อ่าสมัยนั้นเดี๋ยวนี่คือเราคุยกันประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้ว
ใช่
แต่อาโด่งได้ใช้ Finite Element ในการเกี่ยวข้องกับการออกแบบลำโพง
ใช่ ลำโพงอ่าใช่เราก็ไปเลือกเอาโมดูลบางตัวมาใช้ซึ่งซอฟต์แวร์ตัวนั้นเขาจะเป็น general แต่ปัจจุบันเนี่ยซอฟต์แวร์ที่เป็น finite element เกี่ยวกับเรื่องลำโพงในปัจจุบันเนี่ยเขาจะทำมาสำหรับลำโพงโดยเฉพาะ
พูดง่ายๆก็คือทำออกแบบได้เอง
อ่า เขาเขาจะ digest เขาจะทำมาส่วนหนึ่งแล้วให้ให้ทำงานง่ายขึ้นละ
คือสมัยนั้น Finite Element ทั่วๆไปก็คือจะออกแบบรถยนต์ก็ใช้ซอฟต์แวร์นี้เพราะฉะนั้นอาโด่งก็ได้เอา
ใช่ ใช่ เอา feature บางตัวมาใช้
Finite Element เอามาออกแบบลำโพงหมายถึงพวกแม่เหล็กพวกกระดาษอะไร
ใช่ใช่กระดาษก็คือเราจะดูว่า shape ตรงไหนเนี่ย curve straight ตรงลึกตื้นได้ผลต่างกันยังไง
หมายถึงว่ารูปทรงของกระดาษ
ใช่ความหนาแล้วก็ density ก็คือ
ความหนาแน่น
ความหนาแน่นแล้ว material ด้วย
ครับ
ก็คือเป็นกระดาษเป็น Kevlar เป็น glass fiber เป็นอลูมิเนียม
หรือเป็นผสมหรืออะไร
อ่าแซนด์วิชมันมัน simulate ได้หมด
อันนี้คือ
ถึงขนาดนั้นเลยนะ
เรากำลังพูดไปถึงการออกแบบในตัวดอกเลย
พวกแม่เหล็กอะไรพวกนั้นเขาก็มีจะใช้อะไรขนาดไหนจะได้แรงที่สุด
เวลาต้องออกแบบดอกลำโพงเนี่ยมันต้องออกแบบแบบไปถึงแรงแม่เหล็กไปถึง
ใช่ใช่ใช่
คือทุกอย่างมันคือแบบ
คือคืออย่างนี้
มาจากศูนย์เลยมาเป็นดอกหนึ่งดอก
ใช่ใช่เป็นเป็นตั้งแต่ scratch เลย
สแครชคืออะไรครับ
เริ่มต้นเลย
ครับ
เริ่มเริ่มต้นศูนย์เลยพูดง่ายๆนะ เวลาฝรั่งเขาออกแบบลำโพงเนี่ยมันต่างกับบ้านเรา อย่างออกแบบลำโพงให้บ้านเรานี่ง่าย เอาแม่เหล็กใหญ่ๆเข้าว่ามันจะแรงไม่แรงว่าอีกเรื่องหนึ่งแต่ฝรั่งเนี่ยเขาจะต้องใช้ material น้อยที่สุด และได้ประสิทธิภาพสูงสุด มันถึงจะได้ราคาถูกสุด ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยปกติเขาต้องพยายามทำให้เล็กที่สุด แล้วออกแบบให้มันได้พลังงานสูงสุด แต่ในขณะที่บ้านเราเนี่ยถ้าแม่เหล็กเล็กๆเนี่ยไม่ซื้อ เอ้าก็ไม่เป็นไรก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยโลกเนี่ยเราไป waste เราไปศูนย์เปล่าเปล่า
ที่อาโด่งเรียกว่าไม่ waste ก็คือไม่เสียพลังแม่เหล็กไปก็คือ
ไปฟรี
ให้ผมจินตนาการคือใช้ finite element ในการ simulate มันก็แสดงว่ามันมี
ๆ ออกแบบ
simulate ตั้งแต่สมัยนั้น
ใช่ใช่ครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่เป็นซอฟต์แวร์ฟรีก็มีอยู่อะไรพวกนั้น ถ้าใครสนใจจริงๆเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะสอนให้ฟรีซะด้วยซ้ำถ้าอยากสนใจจริงๆนะ พวกนี้มันมีที่มาที่ไปเขาไม่ได้อยู่ดีๆก็ซี้ซั้วทำขึ้นมา มันมีเหตุมันมีผล มันมีวิชาการ
บางคนบอกเส้นดีก็เสียงไม่ดีเงี้ย
แสดงว่ายังไม่ไปศึกษาจริง ๆ แต่ก็ถูกครึ่งนะ แต่ไม่ใช่ถูกทั้งหมด ก็คือพวกนี้เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นวิทยาศาสตร์ไปแล้ว มันก็จะเอาข้อมูลตั้งต้น แล้วก็ไปทำอะไรมาอ่า process ถ้าสารตั้งต้นมันถูก อย่างนาซาเนี่ยไปพบว่ามีสุริยะจักรวาลอีกอันหนึ่งไปร้อยล้านปีแสงเนี่ยเขาไปเห็นหรือไง
นาซาไม่มีทางเห็นแน่นอนครับ
เขาใช้วิธีอะไร เขาใช้ เอ ไอ แล้วก็มาประมวลผล ซึ่งวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันมันทำได้แล้วจริงนะทำได้แล้วจริง
ครับ
อย่างนี้อย่างโทรศัพท์ที่เรามีปัจจุบันเนี่ยความสามารถมันมากกว่าคอมพิวเตอร์ที่เอาอพอลโล สิบหก ไปลงที่ดวงจันทร์ซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องศึกษา แต่ตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าถ้าถามผมเนี่ยผมบอกมันเป็นจริงนะแต่คุณต้องมีการวัดอย่างถูกต้องมาตั้งแต่แรก คุณสามารถ simulate ได้เลยนะว่าตั้งแต่เริ่มต้นทำดอกเนี่ยทุกอย่างจบในคอมพิวเตอร์หมด แล้วจะผลสุดท้ายจะออกมาที่ไหน
อ่าครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
สามารถ predict ล่วงหน้าได้
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือยังไม่ได้สร้างก็สามารถทำนายมันได้
ใช่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพอเสร็จปุ๊บเราทำต้นแบบแล้วก็มา fine tune อีกทีหนึ่งคือยุคนี้เป็นยุคของ disruption ถูกไหม
ครับ
อ่ามันต้องมีการพัฒนา
ครับ
ทุกอย่างในโลกวงทุกวงการวงการแพทย์วงการก่อสร้างทุกอย่าง
คือถ้าจะโยงเนี่ยก็บอกว่าสมัยก่อนการจูนเสียงเนี่ยพูดตรงๆว่ายังใช้หูต้องใช้แบบคนที่ใช้ประสบการณ์มีประสบการณ์เยอะๆจริงๆ
ต้องอาศัยกูรู
อันนี้ปฏิเสธไม่ได้
อ่า อ่า
แต่ตอนระยะหลังมาก็มีเทคโนโลยีเข้ามา disruption อย่างเช่นโปรแกรม Smaart ที่
Smaart อ่านี่เป็นโปรแกรมหนึ่ง
ที่มาช่วย ให้แบบเอ้ยยังฟังความถี่ไม่แม่นมาก ถ้าจะเปรียบเทียบเนี่ยก็เหมือนว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะต้องใช้คนที่มีประสบการณ์เยอะๆในการจูนเสียงหูต้องดีเท่านั้น
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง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 
ถึงจะต้องจูนเสียงได้แต่เดี๋ยวนี้มีโปรแกรมมาช่วยก็สามารถดูกราฟในเบื้องต้นได้อะไรประมาณนั้น
ใช่ แต่ในที่สุดแล้วเราต้องเข้าใจนะมันมนุษย์ก็คือมนุษย์เราต้องใช้หูอยู่แล้ว
สุดท้ายมันก็ต้องร่วมกันอ่า
แต่มันจะช่วยให้ทำงานไวขึ้นง่ายขึ้นเร็วขึ้นอย่างอย่างกรณีที่ผมออกแบบ
ครับ ครับ
crossover เนี่ยนะผมก็ใช้วิธีสมัยใหม่เหมือนกับที่ฝรั่งเขาทำนี่คือเราวัด curve ของแต่ละตัว
ครับ
แล้วก็ import เข้าไปในซอฟต์แวร์
ครับ
แล้วเราก็ใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยคำนวณ crossover แล้วมันจะบอกออกมา เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
แต่ในที่สุดแล้วคุณก็ต้องมาฟังอีกทีหนึ่งมันจะต้องปรับนิดปรับหน่อยก็ต้องปรับมันจะช่วยให้คุณทำงานเร็วขึ้น
อย่างออกแบบ Passive Network สมัยก่อนที่แบบทำกันบ้านๆเลยก็คือ
โอ้ต้องเป็น
ลองเปลี่ยน R เปลี่ยน C เปลี่ยน L ไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มานั่งฟัง ถ้าอาโด่งทำเนี่ยต้องทำยังไงครับ
ข้อหนึ่งคือผมก็ต้องวัด response ของลำโพงแต่ละตัว
อันนี้ทำมานานยังครับทำแบบนี้
โอ้ยี่สิบปีแล้วผมทำ
ก็คือวัด response ลำโพง
แล้วก็ export มันเป็นกลุ่มตัวเลขกลุ่มหนึ่งแล้วเราก็ import เข้าไปในซอฟต์แวร์แล้วเราก็คำนวณเพราะว่าไอ้พวกนี้เป็นวิทยาศาสตร์ถูกไหมช่วยเราว่าเราใส่
ครับ
แอล ซี อาร์ ค่าไหนมันจะได้ผลยังไง phase มันจะเปลี่ยนไปยังไงแล้วก็เลเวลต้องใส่
ครับ
atten ไปเท่าไหร่อะไรตรงนั้น
ครับ
ซึ่งมันจะช่วยให้คุณทำงานเร็วขึ้นอย่างมหาศาล
component
อ่า component hardware แล้วมาฟังกัน
ครับ
ก็ติชมกันแล้วค่อยๆปรับไป
คือถ้าแต่ก่อนใช้หูฟังเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะมาฟังว่า phase มัน in มัน out อะไรอย่างนี้ทุกวันนี้ผมก็ยังเชื่อว่าทุกวันนี้ก็ยังมีคนที่ใช้หูในการออกแบบ
อ่าไม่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 
network อยู่
ก็มีก็มีก็มี
ซึ่งซึ่งจริงๆ ต้องบอกว่าถ้ามีประสบการณ์เยอะๆเนี่ยมันก็ทำงานได้แล้วก็
ทำได้ทำได้
จับทิศจับทางได้ แต่ถ้าต้องทำเยอะๆ
อ่า
เช่นวันละโมเดลหรือวันละสองสามโมเดลเนี่ย
เป็นโรงงานทำอย่างนั้นไม่ได้ครับอ่า
มันยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยก็ช่วยแล้วก็แม่นยำกว่า
อ่า
สมมุติใช้ประสบการณ์เนี่ยมันจะได้เสียงรูปแบบประมาณหนึ่งหมายถึงว่ารูปแบบที่คนนั้นชอบ
ใช่ใช่ ตาม taste นะตาม
อ่าตามรสนิยม
taste
แต่ว่าพอใช้คอมพิวเตอร์ทำเนี่ยก็จะสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบมากขึ้นอย่างอาโด่งเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าแค่ทำลำโพงออกมาได้แค่แบบเดียวที่อาโด่งชอบ
ใช่
แต่พอใช้คอมพิวเตอร์ปุ๊บมันทำดีได้ทุกแบบดีมันมีหลายแบบใช่ไหมครับ
ใช่คุณลองนึกสิว่าถ้าเป็นกูรูจูน network ด้วยหูของผมเนี่ยผมไม่ได้อยู่เป็นพันปีเนี่ยวันหนึ่งผมตายไปเนี่ยรุ่นอื่นก็ทำงานกันไม่ได้โลกมันไม่เจริญ
ก็ทำงานไม่ นี่คือความแตกต่างระหว่างการใช้ประสบการณ์กับเทคโนโลยี
อ่าแต่ประสบการณ์สำคัญนะ
มันก็สำคัญอ่า
อ่าเพราะว่าถ้ามีคุณมีประสบการณ์ปุ๊บพอคุณมาเห็นซอฟต์แวร์คุณมาเห็นวิธีการสมัยใหม่เนี่ยคุณจะบอกโอ้โหนี่ช่วยฉันทำงานได้เร็วขึ้นมากเลยนะแล้วก็มันสามารถส่งต่อไปอีก
มันง่าย
generation หนึ่งได้มันพัฒนารุ่นต่อรุ่นแล้วมันจะได้เจริญเจริญขึ้นไป
ครับเราเป็นผู้ซื้อเนี่ยเราก็ไม่เห็นว่าเบื้องหลังของในวงการเนี่ยมันมี
โอ้วุ่นวาย
อะไรแบบนี้มาอย่างยาวนานด้วยนะ ใช้ซอฟต์แวร์ simulation ในการออกแบบลำโพงอะไรแบบนี้
โลกมันเปลี่ยนบริบทมันเปลี่ยนเราจะต้องเปลี่ยนตาม
ครับ
นะฮะถ้าไม่งั้นเราก็จะกลายเป็นคนหลงยุคนะแต่ผมก็มั่นใจว่าหลังจากนี้โลกจะเปลี่ยนไปเยอะ
ครับ
generation ต่อไป generation คุณ generation ลูกคุณอะไรพวกนี้ไป
ครับ
เสียงก็จะมี pink noise สู้ซ่าสู้ซ่าอย่างนี้ใช่ไหมแล้วคุณก็
ครับ
อี คิว ได้ตามสบายเลย
อืมไม่ต้องเปิด pink noise ไว้ตลอด
เห็นภาพเลย ไม่ต้องเปิดเลยเพราะว่าจะได้ไม่หนวกหูข้างบ้านเรื่องจูนเนี่ยเราต้องเข้าใจ
อืม ครับอืม
นะข้างบ้านนี่เขาไม่สนุกกับเรา <laughs> processor เองเนี่ยมันจะมีอยู่สอง part มันมีฮาร์ดแวร์มันมีความรู้หลายอย่างแต่ก่อนผลิตเมืองไทยนะ
ทุกวันนี้ก็ยังผลิตที่ไทยอยู่
เอาผลิตอยู่
ไม่อยากพลาดข้อมูลและข่าวสารจาก ATprosound อย่าลืมกดติดตาม และตั้งค่าการแจ้งเตือนใน Facebook ให้เห็นโพสต์ก่อน ตามวิธีในวิดีโอได้เลยนะครับ ค้นหาคลิปเก่า ติดตามคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe Channel ATprosound ใน YouTube นะครับ